สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะผ่านไปผ่านมา แวะมาทักทายกันได้เด้อ ใช่โทรศัพท์จับมาเบิ่งดู
เนี่ยเอา เอาไหม โอ้ยจะแสบมันสั่น อันนั้นตูดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีทักทายเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ จักหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ไสอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่าย มีดอนขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่แวะมาเนาะค่ะ สามล้านดวงตาบ่จ้ะแม่น้องแซมคือบ่เห็นดวงตาเนาะพี่น้อง ยี่สิบสามล้านดวงตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขยันจังเลย สวัสดีค่ะ ผู้ใดน้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเนาะค่ะเนาะ ช่องแม่น้องแซมยินดีต้อนรับเนาะค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ สาวอีสานบ้านนา คุณน้อยเนาะค่ะ สวัสดีแม่น้องแซม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเพิ่มพลังบวกให้เด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เปิดค่าการมองเห็นบ่ได้ค่อยขึ้นไลฟ์เนาะจ้ะเนาะ เสียงเงียบแน่ ก็เลยขึ้นมาไลฟ์ ทักทายเพื่อนๆจักหน้อยจักสิบห้านาทีเนาะค่ะ แม่น้องแชมก็จะลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ทางพุ่นหนาวบ่น้อ ทางนี้ร้อนร้อน ได้ยินแต่เพิ่นว่าต่างจังหวัดหนาว
เนาะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เนาะ
พี่พี่พี่ ต้นของมัดนี่
ก็เสยอยู่สะ
เอ้าก็บ่เห็นฐานเนาะแยกไว้ให้
โอ้ย ตายไปละ ดีใจแฮะ
อุตส่าห์บ่เว้าแล้วเนาะ ยังยาวไปอยู่ เอาไปทางใดแล้วพี่น้องแม่น้องแชมหายไปแล้ว แม่น้องแชมหายไปแล้ว นี่คือเป็นจั่งซี้ เอาจักสิบนาทีเด้อพี่น้องจ้ะก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะเนาะ
ไอ้พวกคลิปอย่างเหนือเลย ช่องไหน ฮะ
เอา
ลง YouTube แล้วยังไม่ลงอะไรนะ
อืม จะลงแล้วแม่นบ่
สตอรี่
บอกมานี่ น่าเห็นบ่ เก้าเนาะ
ลงแบบเดียวกับลบ ไม่ทันมีคนเบิ่ง
<laughs>
บ่คือก็เลยลบ ว่าแม่นแต่ YouTube เด้อ
สิบนาทีแล้วแม่น้องแซมสิลงไลฟ์ก็เด้อค่ะทุกคน
ลงไป
เอาสิบนาทีเนาะค่ะน้องมื้อนี้เนาะจ้ะพอกันใหม่เด้อจ้ะขอบคุณทุกล้านดวงตา ทุกล้านดวงตา ห้าล้านดวงตาบ่ ยังมีอยู่บ่จ้ะดวงตาวิเศษ ห้าล้านดวงตา บายบายค่ะทุกคน บายบายค่ะ